อ้าว วิทยุเฮาคือดับละเฒ่าหั่นนี่ เปิดขึ้นใหม่แท้แหม
จบแล้วเฒ่า มันจบแล้ว
จบจั่งใด ข้อยฟังนิยายเว้ายังบ่ทันจบเรื่องอยู่
ลุง ลุง ลุงมหา มหาทองดี หลับละบ่เหรอ
หลับแล้ว
ห้วย ห้วย อย่าฟ้าวหลับ ไป ไป ไปเฝ้าน้องงัวเป็นหมู่ข่อยแหน่ งัวข่อยออกลูกนี่ ข่อยบ่มีหมู่ มีบักสองเซานำเด้ ปะ ปะ
ก็บอกว่าอย่าให้ข้อยกิน อย่าให้ข้อยกิน เหล้านี่ เอ้ย แพงมา แพงมา มันก็เป็นจั่งซี้ตั๋วคนน่ะ เอ้ย
ห้วย บักตุ้ย มันเฒ่าละตั๋วนี่ ตาหลิโตนแท้หวา แข้วก็เหลืออยู่แค่เล่มเดียว สิไปกัดสู้ไผได้บ่ล่ะนี่หือ ขนกะโลน เนื้อโตกะม่อมแม่ม อันมหา เจ้าดูแลอาบน้ำให้มันจักเทื่อบ่นี่ แต่กี้แต่ก่อนนั่นนะ คือจั่งฮักมันปานลูกนี่ตั๋ว
โอ้ย บ่ บ่ ข้อยบ่มีเวลาไปเบิ่งมันดอก เบิ่งติล่ะ เมียข้อยกำลังท้องใหญ่ อีกบ่กี่เดือนก็สิคลอดแล้ว ซ่างมันบักตุ้ยนั่น มันเฒ่าแล้ว หูมันก็ตึง เอิ้นกินข้าวก็ยังบ่ค่อยได้ยิน ก็ปล่อยมันอยู่ไปตามธรรมชาติของมันนั่นละ
จนมาถึงวันนี้ วันที่เจ้าหมาแก่ได้สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง นั่นเป็นเพราะตอนนี้เขาและเธอมีลูกน้อยด้วยกัน พวกเขารักลูกมาก เพราะเป็นลูกคนแรกและรอมานานแสนนาน
เบิ่งติละเฒ่า โอ้ย อีหล่าแก้วตาดวงใจของอีแม่ ลูกหล่าลูกคำ
ลูกเฮาหน้าคือไผเจ้าว่า
ลูกแม่ก็ต้องหน้าคือแม่ตั๋วเนาะ
โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น
เบิ่งติล่ะ ดังกะแมบๆ คือข้อยนี่
ถ้าเบิ่งโลด บาดใหญ่มาก็สิดังปึงๆ คือข้อยนี่ละ
เจ้าหมาแก่ได้แต่เฝ้ามองดูด้วยความสงสัยอยู่ห่างๆ มันไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ลูกของพวกเขา มันไม่ได้รับการดูแลเหมือนเมื่อก่อน ร่างกายของมันทรุดโทรมลงทุกวัน ไม่ได้อาบน้ำ แปรงขน บางวันมันไม่มีแม้แต่อาหารตกถึงท้องด้วยซ้ำ
บักตุ้ย มึงสิไปเฮ็ดหยังให้น้องนั่นหือ หนีแหม เบิ่ง ไสค้อนอยู่ไสนอ อย่าเข้ามาใกล้น้อง เบิ่ง
ด้วยความโกรธที่เจ้าหมาแก่เข้าใกล้ลูกรัก ตอนนี้เขาลืมหมดสิ้นแล้วซึ่งความเอ็นดูที่เคยมีให้กับสุนัขผู้ภักดีของเขา เขาไล่มันออกไปจากบ้าน ทั้งๆ ที่มันแก่มากแล้ว
ตุ้ย ตุ้ยเอ้ยตุ้ย มากินข้าวแหมตุ้ย ตุ้ย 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 เจ้าก็บ่น่าไปไล่มันแบบนั้นเลย บ่แม่นดึกค้อนถืกหัวมันเบิดบุญละบ่หือ
กะบ่นะ
มันแฮ่งเฒ่าล่ะ จักมันสิไปอยู่ไสเด้นี่
อันประกาศ ประกาศ แจ้งทราบ แจ้งทราบ นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้านเดินเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันหมาตัวนี้มันไล่กัดคน กัดเทิงผู้เฒ่า กัดเทิงเด็กน้อย ผู้หญิงผู้ชายมันกัดเบิด บ่เลือกหน้า
ตุ้ย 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 ห่วย ตุ้ยเอ้ย สามมื้อละ มันไปอยู่ไสน้อ ตุ้ยเอ้ย ตุ้ย มาเด้อ กลับเฮือนเฮาเด้อตุ้ย
แล่นขึ้นต้นไม้ให้ไวๆ ไวเท่าใดแฮ่งดี ไวปานลิงพุ้นละ เอา มื้อนี้ก็มีเรื่องแจ้งทราบเท่านี้ละเด้อ โตไผโตมัน ดูแลเบิ่งแยงกันเอาเองเด้อบาดนี้ สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดเฒ่า พ้อบักตุ้ยบ่
บ่พ้อเลย เอิ้นหาจนทั่วนาแล้ว สงสัยมันสิไปจากเฮาอีหลีแล้วล่ะเฒ่า
โอ้ยเนาะ ตาลุโตนเด้ บักตุ้ยเอ้ย
ลองเอิ้นใส่หม้อนึ่งอีกเบิ่งดู เผื่อมันกลับมา
ข้อยเอิ้นคู่มื้อ เอิ้นจนเจ็บคอเบิดแล้วนี่ ถ้าบ่เห็นมามื้อนี่ ก็คือสิเบิดเวรเบิดกรรมมันล่ะ ห้วย เฒ่าเฒ่า หมาว้อตัวนั้นเฒ่า ไปเถาะแม่ มันคาบลูกเฮาไปละนั่น แล่นแม่เฒ่า แล่นแม่
เซ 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 เซ
ทั้งสองวิ่งตามลูกน้อยอย่างสุดกำลัง ตอนนี้ในใจของพวกเขาเหมือนจะขาดลงเสียให้ได้ ทันใดนั้นด้วยสัญชาตญาณ เจ้าหมาแก่รู้สึกได้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของของมัน มันฝืนสังขารและใช้เรี่ยวแรงที่มีครั้งสุดท้ายเพื่อเข้าไปปกป้อง เมื่อพวกเขาตามมาจนพบลูกน้อย ก็ได้ยินเสียงของสุนัขสองตัว พอสิ้นเสียงการต่อสู้กัน พวกเขาก็เดินตามเข้าไปดู จนได้พบว่า หมาที่เข้ามาช่วยชีวิตลูกน้อยของพวกเขาเอาไว้นั้น ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นหมาแก่ร่างกายอิดโรย ที่เขาได้ไล่มันออกไปจากบ้านนั่นเอง และแล้วเจ้าหมาแก่ผู้ซื่อสัตย์ก็จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่อย่างน้อยมันก็ได้ทำหน้าที่ที่น่ายกย่องให้กับเจ้าของผู้มีพระคุณของมันเป็นครั้งสุดท้าย ตอบแทนที่พวกเขาเก็บมันมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวยังเล็กๆ และดูแลเป็นอย่างดี ให้ข้าว ให้น้ำ ให้
อ้าว วิทยุเฮาคือดับละเฒ่าหั่นนี่ เปิดขึ้นใหม่แท้แหม
จบแล้วเฒ่า มันจบแล้ว
จบจั่งใด ข้อยฟังนิยายเว้ายังบ่ทันจบเรื่องอยู่ เปิดขึ้นเร็วๆ
วิทยุเฮานี่ล่ะจบแล้ว ถ่านมันเบิดละเฒ่า
โอ้ย ซัง ซังเจ้า เป็นหยังจั่งบ่จักซื้อถ่านมาใส่ ปล่อยให้ถ่านมันเบิดแบบนี้ เลยฟังนิยาย ตุ้ยเอ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย มากินข้าวเร็ว
ถ้าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะอ้าย
บ่ต้องย้านเด้อ บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น อ้ายสิยังอยู่ เฮาสองคนสิบ่มีมื้อพลัดพรากจากกันแน่นอน เถียงนาน้อยกับต้นบักม่วงนี่เป็นพยาน อ้ายสัญญา หมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแหล่งน้ำธรรมชาติ มีห้วยหนองคลองบึงหลายหม่องหลายบ่อน ชาวบ้านได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เบิดปี แต่ติดตรงที่ว่าคนหนุ่มสาวในหมู่บ้านไปหาเฮ็ดงานโรงงานกันเบิด เหลือไว้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ บ่มีผู้ซอยเฮ็ดนา จนต้องหาแรงงานจากคนต่างหมู่บ้าน จ้างให้เขามาซอยเป็นลางเทื่อไป
เป็นจั่งใดล่ะใหญ่เกิ้ง ได้ลูกน้องมาครบบ่ล่ะปีนี้
ครบอยู่หรอกตาเอ้ย แต่ว่าลูกน้องเก่าสองคน ปีนี้มาบ่ไหวละละ ก็เลยได้ผู้บ่าวสองคนนั่นมาแทน ใหญ่อินก็คือสิบ่ว่าหยังหรอกเนาะ
โอ้ย ข้อยบ่ว่าหยังดอก ถ้าเจ้ามาซอยข้อยเฮ็ดนานี่ก็ดีเท่าใดแล้ว
ยังเป็นหนุ่มวัยรุ่น ทั้งสองก็บ่ค่อยเอาเวียกเอางานปานใดดอก ที่มารับจ้างนำหมู่นี่ ก็ญ้อนว่าอยากหาเงินซื้อแนวแก้เมื่อยไปมื้อๆ เท่านั้นเอง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ แถวนี้มีหนูหลายบ่ครับ
ก็หลายอยู่ โอ้ย ถ้าโตบ่ต้องไปหาให้มันยากหรอก อันหม่องหลับหม่องนอน อาหารการกิน กับแนวแก้เมื่อยนั่น จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด้อ
พ่อใหญ่อันนี้ สิแพงไว้หาเองติน้อ
พ่อใหญ่บ่ได้หวงหรอก นกหนูนั่น ถ้าโตอยากสิหาก็ได้ แต่ว่ายามกลางค่ำกลางคืนนั่น อย่าไปไกลจากเถียงนาเฮาก็แล้วกัน ถ้าไปหาอยู่นาผู้อื่น เจ้าของที่เพิ่นก็สิหวงเด้
ก็ญ้อนว่าต้องมาพักอาศัยอยู่เถียงนาของใหญ่เกิ้งหลายมื้อ ซุคนก็เตรียมของใช้กันมาหลายเติบ หลังจากที่จัดแจงหม่องพักเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเริ่มลงมือเกี่ยวข้าวทันที จนมาถึงช่วงพักเที่ยง หลังจากที่พากันกินข้าวเที่ยงแล้ว ก็พากันออกไปสำรวจพื้นที่
ป๊าด อุ้ย เฮ้ย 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 เบิ่งติล่ะ นี่ คอกหนูมีแต่คอกใหญ่ๆ
ว่าแล้ว พ่อใหญ่อันนั้นลาวหวงไว้ถ้าหาเองก็ยังว่า เฮ้ย โตหาเบิ่งแถวนี้ไปก่อนเด้อ ทั้งสองตื่นเต้นหลายกับการที่ได้เห็นคองหนูใหญ่ จั่งได้แยกย้ายกันออกไปสำรวจหาอีก เพื่อว่าสิได้มีหมายเอาไว้ห้างหนูให้ได้หลายๆ เอาไปคั่วเป็นกับแกล้ม บริเวณนั้นก็มีเถียงนาน้อยแอ้มไพหญ้าหลังหนึ่ง คือจั่งเป็นเถียงนาฮ้าง บ่มีไผอาศัยอยู่ หึ อิหยัง เฮ้ย ป๊าด นั่นมันผู้บ่าวผู้สาวตั๊วนั่น แม่นพากันมาเฮ็ดหยังอยู่เถียงนาฮ้างน้อ เบิ่ง สิไปหาจอบเบิ่งก่อนนะ
เอ้า พ่อใหญ่เกิ้งเพิ่นเอิ้นแล้ว ไป ไป
บ้า คือขัดจังหวะแท้วะ หุ้ย
ว่าจั่งใด ต้มไก่แซ่บบ่ เฮ้ย แซ่บแซ่บพ่อใหญ่ แซ่บกว่าเมียข้อยเฮ็ดพุ้น
เฮ้ย
พอฮอดตอนแลง ใหญ่อินก็เข้ามาดูแลถามข่าวลูกจ้าง เพื่อว่าหากมีหยังขาดเหลือ ก็พอสิได้หามาไว้ให้ เพราะว่าลูกจ้างเหล่านี้ต้องอาศัยอยู่เถียงนานี้ไปอีกหลายมื้อ
เอ้า เดี๋ยวเป็นไดผู้บ่าวสองคนน่ะ พอบ่ล่ะแนวแก้เมื่อยน่ะหือ
บักบ่สนใจเสียงไผทั้งนั้น ในใจมันจดจ่ออยู่กับเถียงนาหลังนั้น เฮ้ย เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งหยังนี่ก่อนเด้อ
โอ้ย ฟ้าวมาเด้อ คันว่าซั่นเบิดก่อนเด้ มันต้มไก่นี่
ฟ้าวเฮ็ดให้ย่างไปเมินหัวสักกระเทียมกิน โอ้ย อิหยังวะ คนแฮ่งฟ้าว หุ้ยเว้ยล่ะ สองคนนั่นเข้าไปในเถียงคราวหนึ่งแล้ว ต้องค่อยๆ ย่อง ค่อยๆ ย่อง ค่อยๆ ย่องเข้าไป แล้วก็พยายามหาป่องไพหญ้าขาดๆ เพื่อที่สิได้จอบเบิ่งเหตุการณ์ข้างในได้อย่างเต็มๆ ตา แต่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะว่าแนมเข้าไปข้างในแล้ว ก็บ่เห็นมีไผอยู่จักคนเลย อิหยังวะ ก็คือจั่งเห็นเขามานี่ตั๊วล่ะ หรือว่าแล้วล่ะติ อิหยังสิไวปานนั้น โอ้ย บัก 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 มาบ่มีเสียง มาเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็สิมานำโตไปออกหมาย ตามที่ตกลงกันไว้ตั๊ว ก่อนมันสิค่ำไปกว่านี้ มันสิหาคองหนูบ่พ้อหั้นน่ะ ปะ ปะ